มาเสกกลางขึ้นสด
โอ้ย ຂົນເຂົ້າຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງບັດນີ້ ຂົນເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າແລ້ວກໍສະຫຼອງກັນນະບັດນີ້ ສະຫຼອງເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຊີ້ລະຊາວນາເຮົາ ຊຸກລົດຊ່ອຍກັນພີ່น้อง โอ้ ทางหน้ามันบ่แม่น เฮ้อ ประตูเล้าบ่าวสุขเนาะ โอ้ย เข้ามาก็สิได้ย่อขึ้นนะบัดนี้ ເຂົ້າເຕັມເລົ້າ ຂົນເລີຍບໍ່ນີ້ ຂົນເລີຍບໍ່ ຂົນເລີຍບໍ່
คนแล้วจะกินข้าวแล้วก็จังอันนั้น
ຂົນໃຫ້ມັນແລ້ວເລີຍເນາະ
ลุกซอยลุกซอย มาเลยมาเลย
ເບິດ ລົດຄົນຊິຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ນີ້ ຂຶ້ນ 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 ມັນລົດບໍ່ໃຫຍ່ ວິດບໍ່ນີ້ ອີຫຍັງຫັ້ນນ່ະ <laughs> ມັນບໍ່ໜັກປານໃດຕົວນີ້ ມັນໄປໄດ້ຢູ່ ເອີ
ກິນຍາກກິນ
ລົດນ້ອຍພີ່ນ້ອງ
ຫາເງິນຢູ່ວ່າງນີ້ກິນຍາກຫຼາຍ
ຫາຢູ່ໃສມັນງ່າຍ
ຄືເຈົ້າຫັ້ນນະເຮີ້ຍ
<laughs> ຫາງ່າຍໝ່ອງໃດ
ເຈົ້າແຄ່ເວົ້າຊື່ໆກໍໄດ້ເງິນເນາະ
<laughs>
ເຈົ້ານີ້ອອກເງິນແທ້
ກໍຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ ສອງບໍ່
ມາທຸກ ມາ ມາເລີຍ
<laughs> ມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ແດ່ນະນີ້ ໃຜກໍໄດ້ ຕີຫົວນີ້
ຍັງເໝືອນນີ້
ອ່ະ ໜຶ່ງ ສອງ
ໂອ້ ຫາເອີຍ
ໜຶ່ງ ສອງ ວ່ານີ້ທັງເທິງສອງ ທັງລຸ່ມສອງ ບໍ່ ໄງບໍ່ ຫົວ
ຕອນນີ້ຂົນຂຶ້ນເລົ້າພີ່ນ້ອງ ຂົນຂຶ້ນເລົ້າແມ່ນຮຽບຮ້ອຍ <laughs> ສະບາຍ ຖ້າຂົນຂຶ້ນເລົ້າແລ້ວ
ສຸດທ້າຍນະ ຂົນແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ ສະບາຍແລ້ວເຮົາ ນັ່ງກິນ <laughs> ໄປ
ມີແຕ່ໜຸ່ມທຶກໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ດຽວໂລດນະ
ເອົາຄົນດຽວ
ມີແຕ່ອ້າຍເພິ່ນມາຊ່ອຍ
ຄົນດຽວເບິ່ງຫາ ວ່າເຂົາຊິບໍ່ຊິໂຊຄົນດຽວເນາະ
ໂອ້ ເອົາເດີ້ ໂອ້
ເອົາອີກບໍ່ ພີ່ ໂອ້ ມັນເກັ່ງກວ່ານີ້ ປ້າ ນີ້ໂຕ
<laughs>
ໂອ້ ຈິງ ເອົາອີກ
ເອົາອີກເປັນຫຍັງອັນໜຶ່ງ ນີ້
ແຂງແຮງເນາະຄັບເນາະ
ເຂົ້າ
ນອນນັ້ນບໍ່ເອົາດອກ
ເປັນຮ້ອຍເນາະ ຮ້ອຍປາຍ
ບອກແລ້ວຊະ ໂອ້
ໄປ
ແອດ ยัดมาแล้วสองสามโบก
ຢືມແມ່ດອກບໍ່
ກູເມົາ
เอาอีหยังตัวอีพอได้ยินบ่
อืม
โอ้ยจอกแกะไว้จอกเล็กนะ มื้อนี้ก็มี FC มาช่วยเนาะพี่น้อง
ไอเติ้ลเนาะมาจาก
บ้าน
บ้านศรีวิไล
ไม่ได้บ่
แถวสะพาย
โอ้
แม่น มาไกลเติบอยู่เนาะ20 กว่ากิโล
ถึงหัวสาว
ถึง
หัวนะเว้ย
ไปคิดว่าถึงไกลๆเลย
แน่ อายเราก็ว่าคิดว่าไกลๆแต่บ้านว่าน้อยมันไกลตัวเมืองเนาะ
บ้านเคยมาบ่
เคยมาซื้อบ้านแถวเทศบาลนนแสะนะ
โอ้ อยู่แถวน้องดูนี่นะ
เต้อยู่เทศบาลนนแสะส่วนนั้นเขาสิ่งคันอยู่นนแสะนะ
เดินเตะบานนะ อ๋อโดย
น้องดู
ตอนแท้
แล้วนะพี่น้องเอ้ย
มีชิงคันพวกแบบ
ยังอยู่พุ่นอยู่ดุม
แม่น
ตี้วะ
โอ้ เดี๋ยวเอาขึ้นรถค้นขึ้นรถพี่น้องเอ้ย ไอรอนเป็นคนเมียน บาปคำจริงแล้วก็ไอ้พวกเป็นคนเนาะ ขึ้นรถ
อุ้ยเบาๆนี่คือกระสอบซะเออบ่แม่นเว้ย
เอาขึ้น เหล้า
กับซ่าแห่งนาคือกระสอบนี่เนาะ
<laughs> กระสอบยิ้วเหรอ โอ้ ดึกเถอะเว้ย
โอ้ยฮะแต่พอจุ
เฮ้ย
โอ้ วันตั้มนะจะเอาเฮ้ยว่าแต่ว่า
<laughs> บอลตำ
ที่มาเลย
เอาขึ้นอีกก็ได้นะมันไกลๆนะ
อัสกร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 อัส
อะไร
ลบเลย
ไป
ไปเลย
สุกไปเนี่ยพี่น้องเลย
ไป ตามรถ
ไป ดึกโอ้ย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  <laughs> เราแค่นี้แต่เราไกลๆพี่น้อง เอ้า โอ้ยตอนนี้ก็จะบ่ขึ้น ดึก โอ้หมองนี้มัน ลมแน่เด้อพี่น้อง
พูดพักเองเนี่ย อยู่นี่ละฮะ
<laughs>
ถอยเอียงก็ได้นะ
เรามันก็สูงแน่เด้อพี่น้องเพราะว่า
ตรงๆมันจะย่อสบาย
เฮ็ดสูงๆไว้ย่านน้ำท่วม
เอามาอีก เอาออกไปได้ไปไหนเอาออกไปได้เอาออก เอาออกไปให้นั่งเข่าตัวนี้
หักออก
<laughs>
มึงแบบ
ไปไหมไปไหม
ไอ้ทางมันยากมาพี่เลยหันมันจะย่อสบาย
เออเนาะแม่น
มันจะออกโคตรพอดีนี่ตัวนี้
เขาเป็นนายกประเทศ
อีกเอา พอแล้วพอแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ชีวิตมันซะ
มึงขับเองเลยเนาะห่วย
<laughs>
คนเลยบ่ ตัวตัวขึ้นไปตืดตืด
เที่ยวละเท่าไหร่วะ10 ปลายเนาะ
มันแห้งแอวเขาเหมียงกูมือเฮ้ยนั่นมา
เอ้า
ตาคือดีเดี๋ยวเศร้า ตาร้อย
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
เครียดว่า
เมนูอาหารมาแล้วพี่น้อง แหม น้องต้องชิง เป็นยังน้อ
เอาซุปเฮ้ยเอาซุป
กินมาก ปลาปลาสู
โดยให้ว่าอีกนะ
ที่อยู่
ตบมาแล้ว
แค่ ตามโตตามอยู่อันนี้แค่บ้านแหลกไปพบเลยสวยไฟสวยมันเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
ไปไว้เดี๋ยวเศร้า
สวยไฟสวยมาก
สวยไฟสวยมันไหน
เลยว่า
แล้วเลยไหน
เมียครัวอาหารเนาะ
ไปไว้เศร้า
เสิร์ฟ นี่มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ตัวนี้ลาบ ลาบเป็ด เอาแน่นี่แหละพี่น้องกิน ซุ่มกันเนาะ
โอ้ยป่าต้องมากินโดนๆหรอนะป่าเนาะ
<laughs> ไม่ได้ บ่มีพักนี่เป็นกินโดนๆเด้อ
โดนไหม
<laughs> มามามา มาเด้อพี่น้องเด้อ
อยากไปกินดอกมาเสียบอกเขาเนี่ย เห็นแต่ในกล่องนี่แหละเอ้า เฮ้ย เนี่ยไอ้น้องว่าเนี่ยมาเด้อมาเด้อจากกูไปกินดอกไป
ดื่มรับประทานได้เลยครับ
เอาหมดเนาะเบิ้ง
เอาเลย
ปลาเผาปลาเผา
พิสูจน์ก่อน
เข้ามาเข้ามา
ใช้ดอกบาง
ใช้แบบหมอ
อันนั้นเด็กกับผู้กับที่กับไปหาเออแต่ว่า
เออ
อะไรอะไร
ไม่เท่าได้ไม่เท่าผู้
ว่าแม่นเลย ก็
บรรยากาศเนาะพี่น้อง
บอกพี่ดิบนะเว้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปิกลิฟเจ้าให้แน่เจ้า
เด้อเอาเด้อเอาเด้อ
เอาขึ้นเครื่องได้บ่
เอาได้เจะคล้าของรถพ่น
เอาเลย
เดี๋ยวสิว่าบ่อิ่มนะมาเพื่อนไป
จากก็ว่ากินดอกมาโลดเออคนในกล่องไง มาโลด ไปหรอก
มาแล้วมันกินแล้วมัน
บอก
ใช้ฉบับหมอเด้สะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินตาเป็น
หมอเดี๋ยว
กินดอก นี่คนอยู่ดีกิน
ป้าแซ่บหมอ
ดึกภูเขา
บ่กินบ่
อยู่ยังบัดเลย
ถึงอยู่พ่อได้ซ้ำ
มันย่อเขามันจะเอาขึ้นได้กูจะ ซึ่งมันตายไปบ่หลอดเลยสอง
ผมมันกี่พระ
อาซิงนี่
คันนี้ว่ามันแห้งแห้งมันบ่ไหลน้ำมัน
คันขนาดว่าอยู่แม่มอง
มีเหล้าขาวแล้วก็เบียร์เนาะเบียร์หนึ่งลัง พวกพี่น้อง เหล้าขาวพวกผู้ใหญ่เพิ่นมักเนาะ
มาหลายจ้ะเอามาหน้าเรานี่นะ
นี่ น้ำใจใจจริงบ่ ดึกเบิ่งหาดึกเบิ่งหา
เอาแก้ว
เอ้ยถ้วยรถคนสิกินได้เด้อ
อ่า สิอาแบบเสียงเป็นแต่แสบในตี้
แซ่บนัวแท้
จ้อย
ตัวนี้มาเกี่ยว
เออจ้อยมากแต่ว่าแต่โรงเรียน ไปแล้วบ่ ไปกินข้าวพุ่น
ดีนะยามมีกินหมกงูนี่
คนเขากินเขาแล้วกลับไปอันนี้ต่อเนาะ
ใช้ควิกลิฟต์เหรอ
เออพริกดิบบ่มี แจ่วเพิ่งมา
อันนะเขาบอกคือ
ต้องต่อพี่น้องยามแรกเนาะ ขนเขา มื่นพายุมาเว้ย แต่ว่าบาสุกแล้วเขาแล้วพี่น้อง เลือกสิงมันเป็นคนไทย <laughs> บ่รู้หรอก ย่อเด้อย่อเด้อ
ไปอีกก็ได้
เอาไปเอาทีมจากข้างหน้าดู พอแล้วพอ
ไหลคือเก่า
บอย
ก็ FC มาซอยเนาะคนหนึ่งเนาะ โอ้ หลากหลายมือนี่พี่น้อง <laughs> หอบมีบ้าสุกี้ไทยเบิดตาพี่น้อง ให้ข้าเจ้าเนาะ นะก็เสร็จมึงมาย่อมึงมาถ่ายก็ได้มาจะเป็นย่อ
จับว่าเขาเจ็บกูยังเจ็บมึงมาย่อพี่
เจ็บยัง เจ็บใส่ติ่งเหรอ
เป็นยังก็อ่ะ
ดิ
อุ้มยัง
นั่นก็ เอาเว้ยกัน นี่นะก็จะโตบักใหญ่ๆไป
เจ็บสิ
<laughs>
เดี๋ยวนึง
ยังอีกเที่ยวหนึ่ง
อันนี้เอาแถวบอกน้อยตีนมันเหยียบแถวนี้ เอาปูแค่สอบเอาบ่สิทั้งบ่สิสอบ
บ่ถึงเนาะ
เออเดี๋ยวอีก
3-4 สอบนี่แหละ
ไปถือใครมันจะไรสัก
โอ้ย
เอาอีกวะ
สอบนึงก็ได้นะ
สอบนึง
2 4 6 8 10 2 4 16โอ้ได้เอาอีก
เอาอีกหกก็ใส่อีกสอบนึงมา
เอาอีกสองสอบตัวนะงั้นก็ตัดเดียวบัดลงมันตัวนะ
เออเบิดบาดเดียวเอา
เอาก็ได้ไหม
<laughs> ตึมแล้ว
หาอะไรอีกแล้ว
ว่างอยู่วะแหละ
หาอะไรอีกล่ะ ตัดคือกันนะกูกะ
ลูกแค่เก้าหัวละ
สุก เบรกเบรกเบรก Let's go.
โอ้โหตอนนี้ พอแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เร็ว
หนึ่ง
สาม
เหล่ากับบัวไก่เนาะไก่เอ้า ไทยแน่อยู่ แล้วมีแห้ง มือนี้มือเมื่อยที่สุดแต่มือนี้เห็ดเกี่ยวเขานี่ มือเก็บเกี่ยวนี่แหละ ยัง ประมาณ ได้
<laughs>
เลือกเบิ้งถึง ให้เบิ้งมาบาทนึง เจ้าหนาปุ๊บเนี่ยตอนนอกถึงเราเนี่ย
เอาแม่ดาหากินนะ
เขาว่า มึงแบบ
เอา
จะสอบ
ที่หาสอบแล้วหาสอบ
ตัวนี้เอาไปทำการเงิน กับตัวลุง
ใช้ขอว่าตัวลุ่มตัวแถวทับอี
เอาเบิ้งสิงเอาหนาปกเนี่ย ย่อข้างไว้นานๆเด้อ
แถวตัว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอาเจ้าหนาปกก่อน ย่อใส่กันก็เด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนที่กันย่อเอาเนาะมันจังบ่หนักพี่น้อง
ตัวเอาคนทับอีกดก
นี่ครับ นี่แม่
แกพี่
เอาไปปลาลูกไง
จะสอบเนี่ย
หาสอบ
หาสอบ
บ่แม่นค่ะเอาออกไป
คนก่อนพี่น้องคนก่อนเอา คนละสอบสองสอบเนาะ
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้ว
แล้วล่ะ เขาลอยกว่าสอบขึ้น ลอยไปสอบขึ้นไปอยู่ในเหล่าไปแล้วพี่น้อง เก็บไปเหล่าก็เป็นที่เรียบร้อย
เติมหัวเราเนาะ
อาซุกมาแต่เช้า มาบางอันนี้
บางเพน
ใจคนมาซอยพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่น
มีหมู่แล้วก็ FC ผู้หนึงเนาะ
แม่น
แล้วซื้อเติ้ล
เติ้ลไอ้เติ้ล
อยู่บ้านซีวิไล
บ้านสะพายแถวสะพายนี่พี่น้องเอ้ย พอดีแล้วเหมือนอ้ายเพิ่นมาแบกเขาคนเขาซอย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสบายดีกองเอาก่อน
สบายดี
สบายดีพี่น้องหามหามเอามือเข่าตีสบายดีดิ้งงาม
เออ
แอบ
อ่ะยิ้มยิ้มบ้านก่อนยิ้มบ้าน
ก่อนยิ้มบ้านก่อน
เออเก่งทำไม
ฟอดมั้งอ่ะฟอดมั้งอ่ะ
เอาก่อนงามๆให้
ตืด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 
ตืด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 
เอาเฮ็ดงาม
ฟอดมั้งฟอดงามบ่อมมือติดอ่ะ
เอามือ
เขินเขินเขิน
หมาหน่อย